โอ๊ยแสบจังเลย โอ๊ยคันจังเลยพ่ออย่าเอาน้องลงน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันมีแมงกะพรุนน่ะ
เฮ้ยแมงกะพรุนเหรอ อ่าวันนี้คุณพ่อพาทุกคนมาทะเลนะ
ใช่
นี่หอยหอยนี่น้องเจเคหอย เปลือกหอยเปลือกหอยใช่ไหม
หอย ใช่
เปลือกหอยนี่เปลือกหอยจับเร็ว <laughs> นี่เฮ้ยนี่เปลือกหอยแครง
เปลือกหอย
เปลือกหอยเออ
เออ
เห็นไหมมาทะเลวันหยุดอย่างเงี้ยสนุกสุขสันต์
นี่ ใช่
ครอบครัว สนุกสุขสันต์มากเลย
นี่นี่นี่มีรูด้วย
เออรูอะไรเนี่ย
น่าจะรู
อย่าแย่เข้าไปนะ
พ่อครับผมขอเล่นน้ำทะเลได้ไหมครับ
จุ่มแค่ขาได้ไหมพ่อไม่ได้พาชุดมาเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวมันเลอะบนรถ
อ่ะก็ได้ครับ
อ่าโอเคไปไปไป
สนุกมากเลย
อ้าวน้องจะลงทะเลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะป๊าป๊าหนูอยากเล่นน้ำ
เอออ่าไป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 
โอ๊ย แสบจังเลย โอ๊ยคันจังเลยพ่ออย่าเอาน้องลงน้ำนะพ่ออย่าเอาน้องลงน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันมีแมงกะพรุนน่ะ
เฮ้ยแมงกะพรุนเหรอ แล้วเจดีเจเป็นอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
เออไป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 ที่รถไปเอาแอลกอฮอล์ทาไป ทุกคนจำไว้นะครับเวลามาเที่ยวทะเลเนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับอาจจะเจอแมงกะพรุนได้ถ้าโดนแมงกะพรุนแล้วก็อย่าลืมเอาน้ำส้มสายชูหรือว่าแอลกอฮอล์ราดก่อนนะครับมันจะช่วยบรรเทาได้และที่สำคัญก่อนลงทะเลดูให้ดีด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องเจี๊ยบทีวีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะสองพี่น้องมาเที่ยวทะเล น้องเจเคนี่ตอนแรกกลัวคลื่นมาก แต่ตอนนี้คือจะวิ่งลงอย่างเดียวแล้ว เอ๊ <laughs> สนุกสนาน เจมาขุดหอยดูดีกว่ามาเร็ว
มา
น้องๆมาขุดหอยไหมคะ ขุดหอยไหมคะ ขุดหอยไหม นี่นี่นี่ หาหอยกัน วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีมากๆเลย